สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้การตีขุยเปลือกมะพร้าว ดิฉันนางวรรณาเรียงนุ้ยครูศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอละงู
ดิฉันนางสาวกรรณิกา พละอาจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิยนาอรหุ่งค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายลักษณะพวกเราทั้งสามคนเป็นนักศึกษาแกนนำฐานการเรียนรู้ การตีขุยเปลือกมะพร้าว
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการทำขุยเปลือกมะพร้าวจากเครื่องตีขุยเปลือกมะพร้าว ขั้นตอนแรกเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องนำเปลือกมะพร้าวมาวางให้ตรงจุด หลังจากนั้นกดเปลือกมะพร้าวกดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเปลือกมะพร้าวหมด
ถอดบทเรียนกิจกรรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้การตีขุยเปลือกมะพร้าว ซึ่งสอดคล้องเกี่ยวกับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสองเงื่อนไขดังนี้นะคะ เงื่อนไขความรู้ วัสดุ อุปกรณ์ รู้งบประมาณ รู้ขั้นตอนวิธีการทำ รู้ระยะเวลาในการทำ เงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ขยัน อดทน มีการรับผิดชอบ มีความสามัคคีถอดบทเรียนนะคะ มีพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี พอประมาณนะคะ มีงบประมาณที่เหมาะสม มีระยะเวลาการทำที่เหมาะสม มีเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ราคาไม่แพง มีเหตุผลนะคะ เพื่อใช้ในการจัดการขยะที่เหมาะสม และเพื่อลดมลพิษในอากาศที่เกิดจากการเผา ภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ มีการปรับปรุงเครื่องตีขุยมะพร้าวให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ตรงสี่มิตินะคะ มิติวัตถุเศรษฐกิจได้สิ่งประดิษฐ์นำมาใช้ในการจัดการขยะ มิติสังคม รักษาสภาพแวดล้อม มิติสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มิติวัฒนธรรม ภูมิปัญญาชาวบ้านถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน
ความสอดคล้องระหว่างสามศาสตร์และสี่พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ศาสตร์สามศาสตร์ศาสตร์พระราชาสอดคล้องกับข้อสามความเพียร ข้อเจ็ดศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อเก้าทำตามลำดับขั้นตอน เครื่องตีขุยเปลือกมะพร้าว สอดคล้องกับโครงการในพระราชดำริหรือโครงการด้านการเกษตรและส่งเสริมอาชีพ ศาสตร์สากลหรือศาสตร์ฝรั่ง ขั้นตอนการทำเครื่องตีขุยเปลือกมะพร้าว ขนาดของเครื่องตีขุยเปลือกมะพร้าว ศาสตร์ชาวบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านถ่ายทอดความรู้ การทำเครื่องตีขุยเปลือกมะพร้าว พระบรมราโชบายด้านการศึกษาสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านการมีทัศนคติที่ดี มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชน ด้านที่สอง ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ปฏิบัติในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ด้านที่สาม ด้านการมีงานทำมีอาชีพ ฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร โดยมีจุดหมายให้ผู้เรียน มีงานทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุด ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี การเป็นพลเมืองที่ดีเป็นหน้าที่ของทุกๆคน
ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้คำแนะนำทางฐานจะนำไปพัฒนาต่อยอด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนต่อไป ขอบคุณค่ะ